อะไรยังวะ สวัสดีครับผมมาครับก็กลับมาสำหรับการทำคลิปนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ <laughs> ที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนอกจากลงคลิปอ่า Apex Legends แล้วก็อะไร เล็กๆน้อยๆไปนะก็ ที่นี่ยุ่งนะฮะ <laughs> ช่วงนี้กำลังหาตังค์อยู่นะเพราะว่าช่วงเดือนหน้าเนาะก็ มันหลังจากที่เอ่อ GoToubunNoHanayome The Movie เปิดตัวไปแล้ว หรือว่ามีการเตรียมตัวจะฉายในญี่ปุ่นแล้วมันก็จะมีสินค้ามาขายอย่างมากมายนะแล้วก็ ฉันก็ยังกำลังพยายามเก็บตังค์นะเพื่อจะได้มีตังค์มากพอได้ซื้อของมาทำรีวิวนะบางคนซื้อได้ไม่ครบแหละเพราะว่าผมมันก็ไม่ได้มีตังค์อะไรขนาดนั้นเนี่ยคือแบบมีตังค์เล็กๆน้อยๆก็คือพออยู่ได้ไปวันๆนะ ไปซื้อของมาอีกก็คือเรียกว่าแทบจะกินมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้ครับไม่มีสปอนนะก็คือกินไม่กินสำเร็จรูปแทบจะทุกวันเลยประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรฮะผมร่วงสักสองสามเส้นคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารายงานข่าวในส่วนของอ่า งาน Anime Japan สองพันยี่สิบสอง ที่มี GoToubunNoHanayome เป็นตัวเอกของงานนะฮะ ซึ่ง หลายๆคนที่ได้ดูคลิปล็อกมาต่อไปก็คงจะเห็นแล้วว่า GoToubunNoHanayome นั้นมีมีฉายรอบสื่อที่ AnimeJapan สองพันยี่สิบสองเนี่ยผมเคยพูดไปแต่ผมไม่ได้พูดชื่องานไปนะคืองาน AnimeJapan นั่นแหละแต่ว่าประเด็นคือตอนเนี้ยทีมงานผมไม่ได้ไปสักคนเลยนะทีมงานผมไม่จะไปทางของงานเพจ GoToubun Gaming Anime แล้วก็ทางของผมนะคือไม่ได้รับการเชื้อเชิญหรืออะไรต่างๆไปที่งาน AnimeJapan เลยนะก็จะทำให้ไม่มีใครสามารถไปร่วมงานหรือไปดูรอบเปิดตัวหรืออะไรต่างๆดูรอบสื่อไม่มีใครไปสักคนนะก็เป็น ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะเพราะว่า เออถึงผมไม่ได้เศร้าเลยเขาไม่ได้เชิญไปหรอกคืออยากดูอ่ะอยากดูแบบของญี่ปุ่นแท้ๆเลยแต่ไม่ได้ไปอ่ะไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ เอ่อไม่ต้องห่วงนะใครที่บอกว่าเอ้ยไม่ไม่มีตังค์ไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้วไม่ไม่ได้ดูงานนี้ไม่จะไปไม่ได้ดูแบบรอบเปิดตัวไม่ได้ดูอะไรต่างๆนะก็ ไม่ต้องกังวลไปนะเพราะว่าเมื่อประมาณหนึ่งวันที่แล้วนะของณตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะผมอัดคลิปในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะประมาณวันที่ยี่สิบสี่เนาะก็ ทางอ่าเซนโคคุมูโรอ่าเทเรบิ บี เอส ซี จีนะก็คือได้หรือว่า บี เอส สิบเอ็ดนั่นแหละก็คือได้โพสต์วิดีโอ premiere หรือวิดีโอเปิดตัวไลฟ์สดที่จะมาอีกภายในประมาณสามสิบเก้าชั่วโมงนะคือประมาณสองวันนิดๆนะที่ว่าจะมีการ ไลฟ์สดในส่วนของงาน Anime Japan ที่มี GoToubunNoHanayome เป็นตัวเอกของงานนะก็ใครที่ไม่ได้ไปที่ญี่ปุ่นก็ไม่ต้องห่วงครับสามารถร่วมดูไลฟ์นะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของ บี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ไว้ใต้คลิปใน description นะฮะ ซึ่งในงานนี้ฮะในจากที่ผมได้ดูในส่วนของ description ในวิดีโอ premiere หรือวิดีโอเปิดตัวแล้วก็จะมีการพูดถึง การเปิดตัว special present ของ GoToubunNoHanayome The Movie เนาะที่งาน Anime Japan แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า พวก การแสดงพิเศษนะที่จะมีเหล่านักพากย์นะซึ่งจากใน description ก็มีนักพากย์สามคนที่มานั่นคืออ่า โยชิสกุมัตสึโอกะนะก็คือคนที่รับบทเป็นฟุทาโร่นะได้รับบทภาคเป็นฟุทาโร่แล้วก็ไอเนซากุระนะฮะ ที่รับบทเป็นโยซึบะนะแล้วก็จะมีในส่วนของอายานะทาเคทาสึนะที่รับเป็นนิโนะเนาะส่วนคุณอิโทมิคุกับอีกคนหนึ่งที่ผมจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยจริงๆนะก็คือไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้มาร่วมงานหรือเปล่าเพราะอย่างคุณอิโทมิคุก็เพิ่งอ่า ออกจากการกักตัวของโควิดมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะก็คือในช่วงของประมาณเดือนสองคุณอิโทมิคุก็ติดเชื้อโควิดเนาะแต่ตอนนี้แกก็หายแล้วนะแต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าคนที่ติดโควิดติดเชื้อโควิดอ่ะมันต้องมีการรักษาฟื้นพักฟื้นตัวเองมากน้อยเพียงใดนะ ก็ยังเห็นคุณอิโทมิคุมาไลฟ์ในไลน์อยู่บ่อยๆนะผมก็ดูของแกบ่อยๆนะแต่ว่าก็เห็นแกยังสุขภาพแข็งแรงดีก็มีความสุขแล้วก็มีความสุขที่นักพากย์กับนักร้องที่ผมชอบที่สุดก็ยังอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรเป็นให้กำลังใจผมไปนานๆนะฮะ ก็หลักๆแล้วก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะก็คืออ่าไม่ได้มีอะไรมากนะในส่วนของข้อมูลที่ได้มาจาก วิดีโอเปิดตัวของ GoToubunNoHanayome ที่อยู่บนช่อง บี เอส สิบเอ็ด นะก็คือ เป็นเพียงแค่จะบอกว่างานนี้จะมีอะไรบ้างแบบคร่าวๆเนาะก็อยากรู้ว่าในงานมีอะไรก็คือต้องรอติดตามอีกภายในประมาณสามสิบชั่วโมงที่จะมาถึงนะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับดับให้พอตื่นให้ทันนะฮะเพราะว่างาน อ่ามันจะเริ่มที่ประมาณเก้าโมงของญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นมันจะเร็วกว่าที่ไทยอยู่ประมาณสองชั่วโมงก็คือประมาณเจ็ดโมงเช้าของไทยนะครับ ก็อ่าขอให้ อ่ารับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมอัดหน้าจอไว้ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวก็ทำกันนะก็เดี๋ยวอัดหน้าจอเสร็จแล้วถ้าเกิดมันสามารถเอามาลงได้ต่างๆใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดในวันนั้น ก็อ่าสามารถมาดูที่ช่องผมได้นะเกิดมันสามารถเอาลงได้นะอ่าผมลืมบอกไปฮะ ไลฟ์สดอันนี้ไม่มีดูย้อนหลังนะฮะถ้าเกิดคุณพลาดแล้วคุณพลาดเลยนะครับก็หวังว่าจะไม่พลาดอะไรกิจกรรมอีเวนต์อย่างนี้นะฮะเพราะว่าผมเองก็พลาดมาหลายรอบแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมจะไม่พลาดเหมือนผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ